โอ้ เอ้า เกาะแนวนี้พี่น้อง เกาะข้าง โอ้ เห็นฮอดตัวปลาครับ เลยครับ โอ้ โอ้ เอา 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 โอ้โห โอ้ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาอยู่กับผมคือเก่าครับ กะมอดพาลุย นี่ครับ มื้อนี้ลุยใส่เบ็ดอีกแล้วครับ เบ็ด30หลังกับเฮียเขียดครับผม นี่ครับ กะผมสิมาซ้ำหมายเก่าครับ หมายกระสังแตกอะครับ น้ำลงแล้ว มื้อนั้นน้ำยังขึ้นสูงอยู่ครับ นี่หม่องนี้ มองเห็นบ่เนาะพี่น้อง นี่แหละ น้ำสูงเกือบถึงนี่เลย แต่ก็มีปลากิน ตอนนี้น้ำลงแล้ว เฮามาลุ้นกันครับว่าสิได้บ่ได้ ฝั่งนี้สิเป็นคลองครับ ฝั่งทางนี้สิเป็นไฮ่นา ไฮ่นาฮ้าง โอเคครับ เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับ ใส่น้ำตื้นพี่น้อง ใส่น้ำตื้น เบิ่งมันสิเป็นจั่งใดมื้อนี้ ผมไปเปลี่ยนดวงเบ็ดมาพร้อม เปลี่ยนดวงเบ็ดมา เปลี่ยนเชือกใหม่มา มาลองเบิ่งพี่น้อง สิหมานบ่หมานมื้อนี้ สิกระสังแตกคือเก่าบ่ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกัน กระสังแตกคือเก่าบ่ มาลุ้นกัน ไปพี่น้อง คันแรกแหกหมาน จั่งใดก็หมานดอกผมว่ามื้อนี้ กระสังแตกแท้ คันแรกแหกหมาน วันนี้ก็คันสอง ปลาในคลองโตใหญ่ซั่นวะ เบิ่งก่อน มันสิใหญ่อีหลีบ่ แต่ว่าน้ำใสแฮงเด้อพี่น้อง น้ำอย่างใส ซ้ำหม่องเก่าเลยพี่น้อง มื้อนั้นก็อยู่นี่ก็ได้เด้อมื้อนั้น เบิ่งมื้อนี้สิหมานคือมื้อนั้นบ่ นี่เอิ้นปลาจักหน่อย เอิ้นปลาจักหน่อย เออ เอ้ย หมานเด้อ หมานเด้อ มื้อนี้หมานเด้อ มื้อนั้นผมมาใส่ ผมก็มาค่ำพี่น้อง บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศตอนใส่ มื้อนี้ก็สิได้ให้เบิ่งจักหน่อย แต่ก็เริ่มแล้ว เริ่มกำลังมืดแล้วล่ะครับตอนนี้ บ่รู้ว่าสิได้ใส่ให้เบิ่งอีกจักหลัง เตรียมหน้าไฟมาพร้อมอยู่ครับนี่ กะว่าขากลับก็ยามกลับไปเลยนะ ใส่ไปแล้ว ใส่โล่งๆเลยพี่น้อง น้ำใสดี น้ำใสติ่งลิง โอ้ โอ้ย เหมือน แหวกหญ้าออกจักหน่อย มันตายแล้วบ่เขียดนี่ ถือกำไว้ว่างั้นน่ะ กำไว้จนเขียดเหงาเนี่ย เมิน เมิน ฟังกับเมินเมินพี่น้อง อ้าว บ่แม่นใส่แล้วบ่ คือได้ยินเสียงสวบ สวบตาม ตาม ตาม ปักคือบ่แน่นบ่แข็งเลยเทีย ดินขึ้นหลวมแท้ โอ้มืดแล้วพี่น้องเริ่มมืดแล้ว เริ่มมืดแล้วเริ่มมืดแล้ว หนีไปใสสิหนีไปใส โอเคครับพี่น้อง ก็เดี๋ยวผมสิฟ้าไปใส่ให้มันแล้วกันนะครับ มืดแล้วมืดแล้วผมสิใส่ให้พอทัน ใส่เบ็ดได้บ่จักหลังดอกสิเหลืออยู่ประมาณจักน่าจะ20กว่าหลังอยู่ โอเคพี่น้องผมขออนุญาตไปใส่ก่อนครับ ไป โอเคครับพี่น้องก็ได้เวลาไปยามเบ็ดแล้ว ผมสิพาไปยามไปลุ้น ว่ามันสิมีโตหรือบ่มีโตมันสิกระสังแตกคือมันนั่นอีกบ่ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ ผมก็สิได้เอาแนวครอบเกียบไปนำ เพราะว่า บ่น่าพอครับ โอเคครับไปเลยไปยามกันเลยครับ นี่ครับเบิ่งคันเบ็ดครับ โค้งเลยใช่ผมใส่ไปพุ่นครับใส่ไปทางไฟพุ่นโค้งพี่เลย โอเคพี่น้องเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอยู่บ่อยู่ครับ อยู่บ่อยู่มาลุ้นกันเลยโอ้อยู่อยู่อยู่อื้ออื้ออื้อ โอ้โหโอ้ โอ้ยเปียกน้ำเท่านั้นเลย ใส่เกลือเข้าไปมา มา แล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับ เจอพี่น้อง ได้แล้วครับได้แล้วครับหมานแล้วครับหมานแล้ว โอ้ ใหญ่อยู่ครับใหญ่อยู่โอเคครับหมานแล้วหมานแล้ว โอ้ ตัวนี้ไส้แตกพี่น้อง ไส้แตกครับ ไส้แตก โอเค ผมเปลี่ยนเหยื่อก่อนครับ คันนี้ก็คือยังดึง โอ้ เห็นฮอดตัวปลาครับ เลยครับ โอ้ โอ้ เอา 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 ไปพี่น้อง เอาขึ้นก่อนครับท่าน อยู่บ่ล่ะ อยู่บ่ล่ะ โอ้ย หลุดแล้วพี่น้อง มัวแต่เบิ่งหลาย หลุด มัวแต่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง หลุดซ้ำ โอ้ ตาย ตาย เสียดาย เสียดาย บ่เป็นหยัง เอาใหม่ เหยื่อหล่อนอีกแล้ว เหยื่อหล่อนอีกแล้ว เหยื่อเบิดพี่น้อง เหยื่อเบิด เสียงปลาสวบอยู่ข้างหน้า บ่แม่นสวบเบ็ดอีกบ่พี่น้อง ไปเบิ่งครับ ปลาค่อน้อยพี่น้อง กินลึกซ้ำนะ ปลาน้อยกินหัวเว็น ปลาใหญ่กินเดิก ก็เดี๋ยวผมสิเบิ่งจักรอบสองรอบแล้วก็ยามเช้าอีกเทื่อหนึ่งเด้อพี่น้อง คันผมจมเลยครับ อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ อ่ะ อยู่บ่อยู่ เอ้า อยู่บ่อยู่ เอ้า โอเคครับ ลุ้นกันครับ อยู่บ่อยู่ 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 บ่หนาอยู่พี่น้องบ่มีติ้นตักตักเลย โอ้หลุด หลุดครับหลุดหลุดอีกแล้วโอ้เสียดาย มัวแต่ไปกินข้าว มาเบิ่งซ่าโพด บ่เป็นหยังเอาไหมเอาไหม โอ้เสียดายพี่น้อง สิมาเบิ่งไว้จักหน่อย อาจจะไปกินข้าวอยู่ โอเคครับ ดึงโยบๆเลยครับ โอ้ โอเคครับเอาขึ้นกันพี่น้อง โอ้ย ว่าไม่โตสิใหญ่เบิ่งโตปลา ดึงแห้งเถอะล่ะ อ่ะหมานครับหมานหมาน หลุดหลุดหลุด หลุดหลุดหลุด เฉียดกระเบิดแล้วพี่น้องก็ต้องไปหาจับเฉียดใหม่แล้วครับเนี่ย โอ้โอ้โอ้ อยู่บ่ล่ะอยู่บ่ล่ะ โอเคพี่น้องว้าวว้าว โอเคครับหมานแล้วครับหมานโอ้ จึงสี่เลยครับ โอเคครับขอปลดกันครับ โอเคพี่น้องรอบแรกแล้ว กลับมาหอดหลงพักเดี๋ยวมาสรุปว่าได้จักตัว เบิ่งตัวปลาครับตัวนี้ พอได้อยู่ครับ หนึ่งตัว ตัวสองครับ สีไข่ๆอยู่เนี่ย ตัวที่สาม สี่ครับ สี่ สี่ มีแต่ลูกกระจอกเลยครับบัดนี้ ตัวที่ห้า นี่ครับ ตัวน้อย หก เจ็ด แปด แปดตัวครับ แต่ว่าน้อยๆหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเฮาถ่าไปลุ้นนำกันรอบสองครับ แต่ว่าสิถ่ายได้บ่ แบตกล้องสิเบิดแล้ว เมื่อกี้ก็บ่ได้ถ่าย แบตเบิด ก็เลยกลับมาห้องพัก เอาแบตใส่กล้องก่อนจึงถ่าย โอเคครับพี่น้อง ถ่าไปเบิ่งรอบสองกันครับ โอ้ย จับเขียดมาพี่น้อง ใส่ละเนื้อปิดไฟก็เลย โอ้ย ไปจับเขียดมา จับพร้อม ก็เลยย่างไปทางเบ็ดแหละครับ โอ้ เหงื่อออก ฮ้อน <laughs> ก็ได้ปลามาสองตัวพี่น้อง บ่ได้ว่าสิไปยามเลย บ่ได้ถือกล้องไปถ่ายพร้อม ไปจับเขียดซื่อๆเลยครับ ตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง ได้มาสองตัวพี่น้อง โตกำลังงามเลยครับ หมานแล้วครับ หมานแล้วครับบัดนี้ เอ้า เดี๋ยว โอ้ย เต็ม เอาน้ำ เอ้ย เก็บปลาก่อนครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งครับ นี่อีกตัวที่สอง หมานแล้วครับ วันนี้หมานแล้วล่ะวันนี้ โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวเลาะหาจับเขียดดีก่อน โอเคพี่น้อง เบิ่งผลงานครับ พอได้อยู่ครับ พอได้ป่นอยู่ พอได้ป่นอยู่ สวัสดีตอนเช้าครับ สิมาเก็บเบ็ด โอ้ เมื่อคืนผมก็นอนนี่แหละครับ นอนอยู่ข้างคลองนี่แหละครับ แต่บ่ได้มาเก็บ รอเก็บเช้าให้เดียว ย่านแบตกล้องมันเบิดครับ เพราะแบตมันใกล้เบิดแล้ว เดี๋ยวพี่เดี๋ยวน้องบ่ได้เบิ่งนำผม บ่ได้มาลุ้นนำกันครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ โอเคครับพี่น้อง โอ้ นี่ครับ ดึงเลยครับ เห็นบ่พี่น้องเห็นคันเบ็ดนำผมบ่ พุ่นพุ่นพุ่น โอเคครับไปเบิ่งครับไปลุ้นกัน คันโกงเลยคันโกงเลย พันยังไงเนาะนี่ โอ้ เอ้าเกาะแนวนี้พี่น้อง เกาะข้าง เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เอาละครับหมาย่ำเศร้าแล้วครับหมาย่ำเศร้าครับ หมานแล้วครับหมานแล้วครับหมานแล้วหมานแล้วหมาย่ำเศร้าแล้วครับ พี่น้องคันเบ็ดผมเสีย โอ้ยอยู่ ถอนไปแล้วนี่ อยู่ปะล่ะ โอ้ย คันเบ็ด จนถอนไปว่าแม่นโตมันสิไง ว่าสิบักอย่างไงเด้อว่าเบ็ดถอน ตายแล้วพี่น้อง ตายก็เอา โอ้ยเขาก็ว่าแม่นโตมันใหญ่ เอาจนคันเบ็ดถอน เป็นจังได ละคันนี้ บ่อยู่ บ่ได้มาเบิ่งเสียดายเสียดาย นอนเฝ้าอยู่แต่บ่ได้มาเบิ่ง เบิ่งคันนี้พี่น้อง คันนี้จมเลยคันงอเลย เห็นบ่ครับเห็นคันเบ็ดบ่ครับ คันงอเลยไป เบิ่งกันไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกันไปเบิ่งกัน นก ไปเบิ่งกัน ไปเบิ่งกัน อยู่บ่อยู่ อยู่บ่อยู่ โอ้ อยู่ อยู่ โอ้ ปลาน้อย ปลาน้อยพี่น้อง ปลาน้อย ดึงจนคันจม ใส่ครับ ใส่ ใส่ ใส่ถุงเลย เดี๋ยวหลุดมือ ดึงคันจมว่ามันโตใหญ่ อ่ะ พอได้ป่นแล้วพี่น้อง พอได้ป่นแล้ว โอ้ พี่น้อง คันนี้เบ็ดโค้งเลย ตาย ตายครับ ตาย โอ้ เสียดาย บ่ได้ปลาสดเลย ตายครับพี่น้อง ตาย อยู่คิงนิ่ง เขียดอยู่คิงนิ่ง ผมก็สิถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่เด้อพี่น้อง ถ่ายแหน่บ่ถ่ายแหน่ เกือบสุดท้ายแล้ว ผมเห็นเบ็ดขยับ อยู่บ่อยู่พี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกันครับ เดี๋ยวมาลุ้นกัน เดี๋ยวมาลุ้นกัน อยู่บ่อยู่มาลุ้นกัน อยู่มาลุ้นกัน ปลาเข็งพี่น้อง ปลาเข็ง ปลาเข็งกินเขียดครับ พอดีตอนที่ผมย่างไปเบิ่งคันสุดท้ายพุ้น ที่ผมจะไปเก็บเบ็ดมา เขียดมันตาย ผมก็เลยกดจมไว้ ได้ปลาเข็งใหญ่เสยพี่น้อง หมานครับ หมาน โอเคครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้เก็บเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็น่าสิ 7 โมงแล้วครับตอนนี้ สวยแน่อยู่ ขนาดนอนเฝ้าได้เนี่ย นี่ครับ ปลาได้มา เบ็ด 30 หลัง โอ้ เอาละครับ เบ็ด 30 หลัง ได้ส่ำนี้ก็ซ่างมัน ก็ซ่างแตก แตกคือเก่าครับ กับหมายนาฮ้าง โอเคครับพี่น้อง บัดนี้ผมขอฝากด้วยพี่น้องครับ คันว่าผู้ใดมักคลิปแนวนี้ก็ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับคลิปแจ้งเตือนจากผม และที่สำคัญ มันจะเป็นกำลังใจที่ดีสำหรับผมในการทำคลิปต่อๆ ไปครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ